สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Bathroom Attack นะครับ ผมท็อปซอนแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ เนื่องจากว่า มีกิจกรรมต่อเนื่องครับ หลังจากที่กิจกรรมแจกตัว Titan Drillman เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ได้จบไปแล้วนะครับ ใครที่พลาดโอกาสไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับพูดอย่างกับเป็นเจ้าของ map นะครับ ผมไม่ใช่เป็นเจ้าของ map นะครับเอามาต่อครับเออ ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับ เป็นกิจกรรมตุดลาวอ๋อไม่ใช่ตุดจีนนั่นเองไหน ขอดูก่อนครับ นี่ครับ ก็คือแจก Titan Clockman เวอร์ชั่นสวมชุดหัวมังกรนะครับ ผมขอเรียกว่าอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ เพียงแค่เราเข้ามาตรงนี้ครับ พอเราเริ่มเกมใช่ไหมครับเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้ครับ อีเวนต์ก็จะมี เจ็ด วัน login นะครับเนี่ย ให้ เข้ามาทุกวันนะครับ เพื่อ login เอาแต้มหัวมังกรนะครับสำคัญมากนะ เพราะว่ามันได้เยอะนะครับเนี่ย นู่นวันที่เจ็ดได้ถึงตั้ง สามหมื่น เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเช็คอินเอานะครับ อ่า มาต่อ เมื่อเราเก็บได้ถึง ห้าหมื่น เราก็ทำการ เรียกร้องนะครับ อันนี้คือแปลเป็นไทยว่าเรียกร้อง ก็คือกดเอานะครับ ก็จะได้ Titan Clockman เวอร์ชันหัวมังกรเนี่ยแบบถาวรนะครับ มันก็จะอยู่ตรงบทบาทตรงนี้นะครับเนี่ยให้คลิกตรงนี้ครับเนี่ยถ้าเราเลือกใช้เราเพียงแค่กดถูกนะครับ แล้วก็ กดใช้อุปกรณ์ครับเนี่ย เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมก็ได้ทำการปลดล็อก Titan Drillman สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เราถ้าเราจะเรียกใช้ใช่ไหมครับ เราก็กด อัปเกรดเออไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อัปเกรดนะอ่ะอย่างตัวนี้ครับ เดี๋ยว เราเพียงแค่กด อย่างเช่นผมจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยก็กดอุปกรณ์อย่างนี้ครับนี่ แล้วก็เป็นสว่านยิงนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เขาแจกให้ตั้งแต่กิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับอ่าแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ เราก็กดบทบาททางซ้ายมือนะครับ แล้วกดสว่าน <laughs> อันนี้เป็นสว่าน ก็คือ Titan Drillman สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วกดอุปกรณ์แค่นี้เราก็เป็นแล้วครับนี่ครับ ดังนั้นถ้าเราได้ Titan Clockman เวอร์ชันหัวมังกรครับ ก้อนแรกมาแล้วกด ใส่อุปกรณ์ครับ เราก็จะเป็นเรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นถาวรนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กิจกรรม แจก Titan Clockman เวอร์ชันหัวมังกรนะครับ ผมตั้งชื่อให้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเก็บยังไงให้เร็ว ผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับป่ะ ไปลุยกันเลย เริ่มแรกนะครับ ถ้าเราจะปลด quest มันจะมี quest ตรง สิ้นสุดเนื้อเรื่องศูนย์สิ้นสุดโหมดเรื่องราวนะครับ ก็จะมีเข้าตรงนี้นะครับนี่ครับโหมด story นะครับ ให้เข้าตรงนี้กด อี พี เจ็ดสิบ นะครับเนี่ย นี่ครับ ก็มันจะอยู่ที่คลื่นยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าใครอยาก ไม่อยากรอนะครับอย่าไปขึ้น เยอะเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับเราก็สลับโหมดยากนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็สลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ ไปโหมด story นะครับโหมด story น่าจะอยู่คลื่นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดานะผมยังไม่ได้เล่นนะครับบอกไว้ก่อน นี่ครับให้สลับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะ gen ไปเซิร์ฟเวอร์ห้องที่แบบคลื่นใกล้จบ แค่นั้นแหละครับ เพราะว่าผมทำมาบ่อยครับครั้งที่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบแนะนำให้น้องๆทำดูนะครับถ้าใครแบบสายรีบนะครับแต่ถ้าใครสายเรื่อยๆครับเข้าไปเล่นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยว ผมจะสลับห้องสักสองตานะครับเผื่อมันจะเจอ ไป gen ที่เซิร์ฟเวอร์ห้องขึ้นสูงๆนะครับขึ้นสามอยู่เลยห้องเก่าตัวเนี้ย หมดยากอ้อแล้วเทคนิคอีกอันนึงนะครับ ถ้าใคร อยากเก็บแต้มให้ได้เยอะและแบบมีเวลาเล่นนานๆหรือทั้งวันนะครับ ตัวที่อ้าว <laughs> gen มาห้องหนึ่งเลยเว้ย ตัวที่แบบทำให้เราผ่านไวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือโหมดยากนะครับแต่แนะนำ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับเดี๋ยวขอ ไปโหมดเฮ้ยอันนี้โหมดยากนี่เฮ้ยโหมดเฮ้ยนี่โหมดยากอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับอ่ะมามาโหมดยากมา trick นี้ก่อนนะครับให้เราส่องดูเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนเป็นตะไหวไหมเนาะเพื่อน เพื่อนมีไททันสว่านไหมเพื่อนสายเทพทูไหมเพื่อนมีไททันดิวแมน สองจุดศูนย์ สีแดงสองตัวนะครับดาบอัศวินเจไดไม่ใช่อัศวินเจไดเลยมันดาบอะไรวะน่ะ ให้สันนิษฐานว่าดาบเทพทูนะครับไม่รู้ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูอาวุธของเพื่อนก่อนนะครับมันสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับ ก็คือกดที่แขนนะครับแล้วกดประชิดครับนี่ เพื่อนดาบสีออกแดงๆใช่ไหมครับมันแดงใช่นี้เปล่าวะ หายากสองร้อยสิบเอง damage ไหนๆไม่ซัดนะครับขอส่องดูอีกที ไม่ใช่สีแดงดิ มันเหมือนดาบของ ของอะไรนะเขาเรียก เหมือนดาบของไททันทีวีแมนป่ะ อ่ะแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเราสุ่มมาเจอขึ้นระดับยากที่แบบขึ้นสูงๆครับเช่นสี่สิบสามเป็นต้นเนี่ย ให้สันนิษฐานเลยครับว่าห้องนี้มีคนโหดครับ ดังนั้นถ้าใครแบบ เก็บ quest พวกเนื้อเรื่องอะไรต่างๆแล้วนี่ครับได้แต้มเยอะใช่ไหมครับแล้วอยากเก็บต่อแบบสายรีบครับอยากเป็นไททันคอกแมนเวอร์ชั่นหัวมังกรนะครับ ก็ถ้าเจอแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ขึ้นสูงๆใช่ไหมครับ ก็ลงไม่ใส่เลยครับไปเลยเฮ้ยไปทางไททัน ดิวแมนมุด เนื่องจากข้าพเจ้า ไม่ได้ ผ่าน map Toilet Tower Defense ระหว่างขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้นข้าพเจ้าก็ขอใช้ Titan Drillman map นี้ไปก่อนแล้วเกินไอ้ map นั้นเอาทีหลังแล้วกัน <laughs> อ่ะมาต่อครับนี่ครับเนี่ย คือโหมดยากนะครับมันจะ ได้พวกไอเทมหัวมังกร เยอะนะครับนี่เห็นไหมเห็นผมเก็บไหมนี่เราก็เพียงแค่ ตีมันแถวๆนี้ครับนี่มุดนะครับเนื่องจากเพื่อนเราโหดนะครับนี่เพื่อนเรามีสายเทพทูนะครับคนที่เขาแบบเติมแล้วมีอาวุธหนักๆนะครับมันก็จะ ผ่านให้ถึงขึ้นระดับนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่เราแค่ใช้ skill ถ้าใครมี Titan Drillman ครับเนี่ยก็มุดๆแบบนี้ครับมุดไปมุดมาแล้วก็ตีตีไปตีมาแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเห็นผมเก็บรัวๆไหมนี่คือสาเหตุที่ผมได้ Titan Drillman ครับเวอร์ชันก่อนผมมาเก็บโหมดยากส่งท้ายครับทำให้แบบ วันครึ่งอ่ะผมได้ครับ เนี่ยผมมาเก็บโหมดยากแบบนี้แหละครับนี่คือเทคนิค ที่ผมได้ Titan Drillman นะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมเห็นไหมแป๊บเดียวร้อยแล้วนะ เนี่ยถ้าเล่น สามสี่ ชั่วโมงเก็บได้เป็นพันนะครับบางทีถึงหมื่นอ่ะ แบบแต่วงเล็บ ต้องได้เพื่อนเป็นงานด้วยนะครับเพื่อนที่เขาแบบ คนที่เขาเล่นมานานนะครับแล้วเขาแบบมีอาวุธหนักๆตัวโหดๆนะครับแล้วคนที่ใช้นิวเคลียร์บ่อยนะครับ <laughs> ก็ ก็เล่นกับห้องคนนั้นนั่นแหละครับนี่ นี่ครับ เราก็อยากเอา พอชมปั๊บประเทศทูหายไปแล้วเลยกี่คนเนี่ย อ๋อมีอยู่มีอยู่ <laughs> นี่ครับเนี่ย เราก็เพียงแค่เก็บตรงจุดนี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมมันจะได้เรื่อยนะครับอันนี้ quest เฉยๆแต่โบนัสที่เราได้คือ นี่ครับพวกหัวมังกรอย่างเงี้ยครับจะได้เยอะนะครับโหมดยากจะให้ทีละยี่สิบนะครับต่ออัน มีก็มีหนึ่งอันมากนะครับมีบอกว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองเก็บก่อนมีหนึ่งไหม มีแต่โอ้มีแต่ยี่สิบครับเห็นไหมครับนี่แหละครับ เห็น นี่ครับเพียงแค่นี้ ก็จะได้ Titan Clockman แบบถาวรแน่นอนครับไม่เกินวันหนึ่งรับรองได้แน่นอนครับ ถ้าเล่นโหมดยากแล้วเอ้ยโหมดยากครับขอไปครับโหมดยากโหมดยากโหมดยาก ถ้าได้ถ้าเล่นโหมดยากแล้วแบบเจอเพื่อนเป็นๆงานนะครับคนที่เขาแบบถึกๆหน่อยเขาเก่งๆหน่อยครับเราก็ จะได้ พวกไอเทมอ๋อมีหนึ่งเหมือนกันครับแต่น้อยนะครับเห็นไหมส่วนมากยี่สิบนะครับเนี่ยก็มีสามสี่บ้างนะครับแต่ส่วนมากก็จะยี่สิบนะครับเอ้ยครูดาว เอาเพื่อนหายไปไหนล่ะพอชมปั๊บหายไปเลยเหรอเพื่อน ไปนอนแล้วเหรอ ไปนอนแล้วเหรอ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเก็บไอเทมหัวมังกรเดี๋ยวให้ผมตายครับ ตายตายเออเสียชีวิต อ่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมได้เยอะไหมครับเดี๋ยว แล้ววิธีเช็คนะครับเราก็เพียงแค่มาดูตรงนี้ครับหรือเนี่ยเห็นไหมได้ตั้ง เก้าพัน แล้วเกือบหมื่นแล้วนะ นี่ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเรากด quest ไปอีกเห็นไหมผมลงไปแป๊บเดียวได้หมื่นละ โอ้มีคนปล่อยนุกเว้ย เออ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมแจก Titan Clockman เวอร์ชั่นหัวมังกรนะครับ ใครที่อยากได้ เขาเรียกว่า unit ไหม ไอเทมแปลงร่างเหรอมันก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าอะไรนะแบบนี้ ขอเรียกว่าอาวุธแปลงร่างเป็น Titan Clockman นั่นมันไม่มันไม่เข้ากันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ Titan Clockman Dragon นะครับ ก็ เพียงแค่มาเล่นกิจกรรมนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ครับทำตามที่ผมบอกแป๊บเดียวหนึ่งวันเลยครับอ่ะ ห้าหกชั่วโมงได้แน่นอนครับ เล่นสลับทำเคลียร์พวก quest นะครับ แล้วก็ไปโหมด story เคลียร์ quest อีกครับ แล้วปิดท้ายด้วยโหมดยากครับ วงเล็บ ขอต้องส่องเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเป็นงานแล้วเอาเพื่อนไม่ลงเลยเว้ย <laughs> ถ้าเพื่อนเป็นงานผ่านไวได้ไอเทมไวแค่นี้ครับ ก็ถือว่าได้ไอเทมเร็วแน่นอนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ